สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบานบุรีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ เก้าเซนติเมตรนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่ง ต่อมานะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สอง เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นที่หนึ่งให้กว้างๆค่ะ นี่ค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ เรากางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาพับมาทางซ้ายนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ สองเส้นคู่แบบนี้ให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบเข้ามาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่สองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่สามค่ะ แล้วเราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสามเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นที่เราทำที่มันชี้ขึ้นชี้ขึ้นไปด้านบน เราจับมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาค่ะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ เราก็ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เส้นต่อมาหรือว่าขั้นตอนต่อมาเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ ให้นำกลับขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็สอดลงไปนะคะ สอดเข้ามาไปนะคะ ที่กลีบดอกนี้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านบนนี่ค่ะ นี่นะคะ เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ กดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ แล้วดึงขึ้นไป ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนี่ค่ะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกด้านหน้านี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ ก่อนที่จะดึงให้เอานิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ แล้วดึงค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ สอดไปแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะดึงกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ดึงออกไป นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหานะคะ ตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาเลย ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางซ้ายนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหานะคะ หรือว่าชี้ไปทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทาง ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย หลังจากนั้นให้ให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ นำกลับขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายนะคะ นำกลับมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาจากทางซ้าย พับขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายสอดไปจากทางซ้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ